ไปน้องไทม์เข้าห้องนอนลูกไปเอามัมมัมเข้าห้องนอนกันปะไปเอามัมมัม bye bye พี่แทนก่อน bye พี่แทนก่อน bye จุ๊บจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บพี่แทนก่อนเร็วไทม์น้องไทม์ค่ะมัมมัมเอามัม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 น้ำมัมมัมมัม เยายังเยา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 อ่ะขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนครับ ครับผมครับอ่ะไหนห้องนอนอยู่นี่ลูกห้องนอนอยู่นี่น้องไทม์ห้องนอนอยู่นี่ลูกเข้าห้องนอนกันปะ
มันเปิดแอร์ไว้แล้ว
ครับไปเข้าห้องนอนกันปะเฮ้ยไหนไอ้ย่าถึงห้องนอนแล้ว ถึงห้องนอนแล้ว bye bye ไหมโอ้ยร่วง bye bye ไหม bye bye ไหมลูก bye bye ไหมเดี๋ยวแม่เปิดแอร์ก่อน ไหนสวัสดีครับก่อนไหนสวัสดีครับยัง ครับ bye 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 ก่อน bye good night good night จุ๊บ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 ทำไงลูก good night bye.